สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ไลฟ์สดวันนี้ ผมมาอัปเดตบรรยากาศการจราจรที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์กับวันที่ 11 เดือนเมษายน 2565 ดูด้วยกันตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงแยกปะคำ ให้ดูมุมนี้นะฮะ ก็คือวันนี้การจราจรอยู่ที่บนทางหลวงเนี่ยตรงเนี้ยหมายเลข 348 ปะคำอำเภอปะคำนะฮะปริมาณรถ ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ปริมาณรถไม่เยอะช่วงเวลา ตรงเนี้ยเวลานี้เลยนะฮะของวันที่ 11 เดือนเมษายน 2565 นะครับอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลปะคำ การจราจรเนี่ยตรงแยกอำเภอปะคำนะท่านผู้ชมนี่ฮะ สามแยกปะคำนะฮะ การจราจรวันนี้ ปริมาณรถอย่างที่เห็น ไม่เยอะนะไม่เยอะ ใครที่กำลัง จะเดินทางกลับบ้านนะกลับภูมิลำเนาหรือกลับต่างจังหวัด วันนี้ผมไลฟ์สดนะแจ้งการจราจรให้รับชมและรับทราบไปพร้อมๆกันกดไลค์กดแชร์ได้นะท่านผู้ชมเฮ้ยแต่วันนี้คนเล่นสงกรานต์แล้วเหรอครับดูรถคันนี้ ดูรถพี่คันนี้นะครับ อาบแป้งนะครับ คุณปะ พีรวิทย์บอกว่าผมมาเมื่อเช้าไม่มีรถเลยใช่แล้ว วันนี้นะฮะต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ไปออกไปรายงานการจราจรหรือถ่ายภาพผมติดภารกิจสำคัญพอสมควรนะท่านผู้ชม ก็เลยถือโอกาส จอดรถ มายืนไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ การจราจรวันนี้ อย่างที่เห็นนะฮะแจ้งมาเพื่อทราบนะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาไปหาพ่อหาแม่ คุณณพดลบอกว่าเมื่อวานโนนดินแดงก็ไม่เยอะปีนี้ผมว่ารถในช่วงปีนี้ผมว่ารถไม่เยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ 2565 ไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือประเพณีสงกรานต์ของไทยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆวันนี้รายงานการจราจรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะว่า ปริมาณรถเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ไม่แน่ว่า ทางหมายเลข24ทางหลวงหมายเลข24ปริมาณรถจะเยอะหรือเปล่า แต่ฝั่ง ทางหลวงหมายเลข348เนี่ย การจราจร รถไม่เยอะนะพวกเรารถไม่เยอะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาแล้วก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับคุณพัชรินนะฮะสวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับคุณสิริศักดิ์ว่าพรุ่งนี้ตอนค่ำ เดินทางครับชลบุรีไปทางอุบลโอ้เดินทางปลอดภัยเด้อครับพี่น้องชาวอุบล นี่ ผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันนี้เดินทางเขาใหญ่หรือปากช่องนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วจะไลฟ์สดให้ดูเป็นช่วงเป็นระยะแต่ที่แน่ๆก็คงไม่ได้ออกมาอัปเดตถนนทั้งวันเหมือนปี2ปีที่ผ่านมาเพราะว่าวันนี้ผมติดภารกิจนะ คุณ วันชัยสวัสดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กับเพจถนนไทยแลนด์นะเสี่ยโอสวัสดีครับ เมื่อวาน อ๋อมีความสุขตลอดรายงานครับ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สี่แยกโพพานสำหรับไลฟ์สดนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ